ว่ามันมีไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไปโดนอะไรมาคะคุณ
<laughs> ก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest แล้วก็จริงๆในเรื่องมันก็มี คิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็บตอนถ่ายคิวบูครับ
อืมตอนที่เจ็บนี่คือมันเจ็บข้อเท้า
ข้อเท้าครับข้อเท้าขวาครับเป็นเหมือนขาพลิก ตอนเหมือนเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับแล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป
อ่า
กี่วันแล้วลูก
ไป
เพิ่งจะ2 วันที่แล้วครับ
แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติ
ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อยครับ
แล้วได้ไปหาคุณหมอไหมคะไบร์ท
อ่ะ
ยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้วครับ
ตอนนี้มันเป็นไงบวมหรือมันอักเสบหรือมันยังไง
โอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็
คือขา
ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบ กระเพกกระเพกมาได้แล้วครับ
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะพี่พยาบาลที่กองเขาบอกไหมอะว่าแบบเราจะกลับมาแบบ
ครับ โหนี่ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบ24ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า อ่า
แต่ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็นอักเสบอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
เขาพลิก
ไม่ถึงขั้นต้องไปเอ็กซเรย์อะไรใช่ไหม
ไม่ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
เออ
เออ
อ่ะ
แต่ว่าแต่ช่วงนี้คุณก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะนี่ก็เป็นอุบัติเหตุทางร่างกาย
ครับ เป็นสีสันของชีวิตครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาเออเขาเจอแบบดราม่าเยอะคนเข้าใจผิดเราเยอะในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
ครับ อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ100%
อืม เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นตอนที่เป็นผู้จัดการเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวของผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเอ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา
อ่า
ก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามครับ
แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในIG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคือ อันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม
อีก2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิม
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น ก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย26ปีผมเริ่มที่จะอยาก
อืม
เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเองครับ
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำค่ายอย่างเงี้ย
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน
ทำเป็นแบบไหน
artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วย
อ่าอ่า อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านประธานอย่างเงี้ย
อยากเริ่มทำรู้สึกว่าที่เราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไบก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับก็
น้องๆเข้ามา
ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
อืม
มีผมเป
อ่าอ่าอ่า
ปิดเดี่ยว
็นศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อืม
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระค่ะถ้าหลังวันที่ 21
ใช่ครับใช่ๆเป็นอย่างนั้นครับ
ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลยครับ
อืม
จริงๆทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วย เหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็น
มากขึ้น
project ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ นานๆเป็นสิ่งที่อาจเป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไปอะไรเงี้ย
ขอถามถึงเรื่องเซตแฟชั่นล่าสุดหน่อยค่ะ
เซนไหน
CK อะค่ะ
CK เหรอ อ๋อครับ
โอ้ยไม่กล้าถามนะว่ามีเซตไหน
ถ่ายหลายช่วงนี้ถ่าย
อ่า
เออปล่อยล่าสุดปล่อยล่าสุดเออ
ได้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 
สาวกรี๊ดมาก
ครับ
ต้องโชว์รูปไหมต้องโชว์รูปไหม
ไม่จริงเหรอ เดี๋ยวไปให้พี่ insert เองหรือไบร์ทจะ insert ให้
พี่ insert ดีกว่าครับ
อ่า โอเคโอเคอะ
ก็จริงๆถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็น project ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็น project ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ย
เออแต่คือคนค่อนข้างคือฮาเพราะโดยปกติไบร์ทก็ไม่ได้
ครับ
ถอดขนาดนี้นะ
ผมว่ามันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า CK ก็เป็นแบรนด์ที่ เขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้อง โชว์มันก็ตามสินค้าอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหม
ครับ
เขินไหมเวลาแบบว่าพอคนออกไปคนก็จะแบบ
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยชิ้นงานด้วย mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับ
ส่วนตัวชอบไหมเซตเนี้
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่ สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออ
พี่ได้ยินมาว่ามีบางรูปที่ยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบให้เห็น สรีระมากกว่านี้อีก
ก็ประมาณผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับ คือชีวิตนี้ผมคงอาจคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
แต่โดยปกติ เราต้องฟิตหุ่นนะเพราะโดยปกติก็เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบ2 อาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารและการออกกำลังกายให้ shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายครั้งนี้
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิมตอนถ่าย
ด้วยครับด้วยครับผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ CK แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวไปเลยครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะหลังจาก CK แล้ว
รอติดตามครับ
หรือว่าจะโชว์ตรงนี้
ได้เหรอ
โอเคไหมคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ข้างหลัง